วันนี้ก็จะเป็นแกงส้มปลาทอดนะครับ วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีผักรวมนะครับ แล้วก็มีปลาช่อน แล้วก็มีพริกแกงกะปินะครับทุกคน แล้วก็จะมีน้ำตาล แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำมะขามนะครับทุกคน ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็นำมาใช้ได้เลยนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกไปดูกันเลยครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปแค่พอท่วมชิ้นปลานะครับ จากนั้นนำปลาลงมาทอดให้สุกกรอบนะครับทุกคน ก็ทอดให้สุกกรอบให้พอดีพอดีเป็นสีเหลืองนะครับทุกคน วันนี้จะใช้พริกแกงเป็น 200 กรัมนะครับทุกคน จะใช้น้ำเยอะหน่อยนะครับวันนี้ สำหรับท่านใดจะใช้ปลาชนิดอื่นก็ได้นะครับทุกคน อาจจะเป็นปลานิลหรือว่าปลาทับทิมก็ได้นะครับทุกคน ก็นำมาบั้งให้พอดีชิ้นนะครับ แล้วก็นำมาทำความสะอาดแล้วก็นำมาทอดครับทุกคน วันนี้จะใช้เป็นปลาช่อนนะครับ จากนั้นนำขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับทุกคน หลังจากที่เราทอดได้ที่แล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน จากนั้นไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ จากนั้นนำหม้อมาตั้งได้เลยครับทุกคน ใส่พริกแกงแล้วก็กะปิลงไปได้เลยนะครับทุกคน ก็จะบี้พริกแกงแล้วก็กะปิให้ละลายน้ำเลยนะครับทุกคน ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับทุกคน ตามด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผงชูรส ก็จะกวนให้น้ำตาลละลายนะครับทุกคน จากนั้นใส่น้ำมะขามนะครับทุกคน ใส่น้ำมะขามลงไปเลยครับ แกงส้มก็จะมีรสเปรี้ยวหน่อยนะครับทุกคน ขลุกขลิกครับ สีน้ำแกงของเราเข้มข้นมากครับวันนี้ จากนั้นเติมผักที่เราเตรียมไว้ครับทุกคน ใส่ลงไปได้เลย ก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีดอกแค มีผักกระเฉด แล้วก็มีถั่วนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะใช้เป็นผักรวมนะครับทุกคน ขลุกขลิกนิดนึงครับทุกคน โอ้ สีสวยน่าทานมากครับทุกคน หอมมากครับตอนนี้ ชิมรสนะครับ วันนี้น้ำซุปน้ำแกงของเรากลมกล่อมมากครับ เดี๋ยวรอให้ผักสุกสักระยะหนึ่งนะครับทุกคน ผักเริ่มได้ที่แล้วครับทุกคน นำปลาที่เราทอดไว้ลงไปได้เลยครับทุกคน ก็จะค่อยๆวางนะครับ วันนี้ก็ทอดไม่ค่อยกรอบมากนะครับทุกคน อาจจะรีบๆหน่อย ก็นำไปใส่ได้แบบนี้เลยครับทุกคน จากนั้นก็ตักน้ำแกงราดนะครับ ตักน้ำแกงราดให้เข้าเนื้อปลานะครับทุกคน กลิ่นหอมมากเลยครับ หอมออกเปรี้ยวๆครับทุกคน แกงส้มก็จะมี3รสนะครับ ก็จะไปทางเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็หวานนะครับ ก็ตามด้วยเค็มนิดๆนะครับทุกคน นี่เลยครับทุกคน แกงส้มปลาทอดวันนี้อร่อยเหาะอีกแล้ว